อันน่าวันนี้คุณกดไลค์หรือเปล่านี่ยังไม่เห็นมากดไลค์เลยนะกดคนละหนึ่งอันได้ไหมจ๊ะกดไลค์หน่อยนะกดทำไมมีอะไรที่นี่มีอะไร
หันหลังไปสิจ๊ะ
ทำไมจ๊ะโว้ โอ้ยบ้านพี่ปลูกอะไรขนาดนั้นน่ะหรือนี่จริงๆแล้วควรสิ่งเราควรจะเด็ดแต่แรกโอ้โหมึงแช่แข็งมากี่ชั่วโคตรวะเนี่ยกูนึกว่าฟอสซิลผัก
มันแบบไม่ไม่เอาอะไรแล้วมันที่แบบกูกูไม่เอา
ไม่เอาอะไรแล้วไหนขอไหนขอดูมูลค่าบ้านเขาดิ แปดจุดสาม
ดูไง
เอ๊ะคนนี้ยัง แปดจุดสาม billion แล้วคนที่เป็นหนึ่งแสนแสนแสน billion นี่ของใครวะเบบี้จอยไหนขอดูหน้าหน่อยดิเนี่ยหรอหน้าตาของหนึ่งแสน billion กับ
เขาอาจจะขโมยแบบมึงก็ได้นะ
กูว่าเขาภาคภูมิใจมากกับแบบผลงานชิ้นนี้
จริงๆพวกคนภูมิใจเนี่ยต้องโดนใส่เข็ดซะหน่อยดับต้องดับมั่นซะหน่อยแล้วหรือเปล่าว่าต้องได้เวลาดับดับมั่นแล้วว่ากูว่าเนี่ยแหละกูเล็งๆละ
มึงมึงต้องเล็งดีๆมึงต้องเล็งดีๆนะ
เออเออนี่นี่นี่เออเออ
มึงมานี่มึงมานี่แล้วมึงก็ปีนขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงกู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 ว่ากูได้เลยอ่ะ
นี่ไง
<laughs> ไอเราจะวิธีการเข้าหลังบ้านเขา
ได้แหละโอ้ยเนี่ยมึงพอมึงเดินมาตอนนี้ใช่ไหมจะแบบเป็นออร่าใหญ่ๆเลยมันก็เด็ดเลย
เออเจอกูเจอกูนะนะนะไหนดูดิ
เดินมาแล้ว
โอ
มันจะมีออ้ร่าใหญ่ๆ
ยโอ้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 ยไอ้ต้นแช่แข็งคือไหนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเฮ้ยนี่นี่นี่ใช่ปะใช่ปะ
มากลางนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ปะใช่ปะนี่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 ไอ้เราจะกดแล้วนะจะกดแล้วนะจะกดแล้วนะกดพร้อมกันนะกดพร้อมยังพร้อม
เอาไปเอาไปไป นี่
หนึ่งสอง
ยังพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยหายไปหนึ่งต้นไหนดูดิว้าย
ดูโอ้
ว้ายกินแบบเลยอุ้ยนี่นี่นี่แช่แข็งอะแช่แข็งอะอุ้ยหายไปแล้วหนึ่งอันอุ้ยคอหูคมแหลกเลยเมื่อกี้
โอ้ เสียใจเสียใจเชาะไม่ไม่
เสียเสียใจป่ะเสียใจป่ะอยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของอยู่ไหนหมดอวดแล้วนะ
เฮ้ยมึงเอาอีกต้นไปเอาไอ้ต้นน้ำแข็งอะต้นน้ำแข็งอะ
เออต้นน้ำแข็งอะโอ้ยมันอืมบ้านออกยากจัดเฮ้ยมึงหัด organize บ้านดีๆสิวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงยังมาเหลืออีกแฉกนึงสีชมพูนี่ใหญ่อะ
แป๊บนึงนะจ้า กูอยากหาที่แบบว่าอันนี้มันดูแบบไม่กระตกกระถาอะไรดูแบบก็เอาไปสิ
เออเออ เออมันดูมันดูไม่สนใจอะหรือจริงๆแล้วราคาจะไม่ดีพอเท่ากับบ้านของไอ้นั่นเหรอมันอะไรต้นต้นพริกเนี่ยเหรอ
มันต้องมีตัวที่บ้านโหดๆอะ
มันมันดูภูมิใจอะไร
เออเออมันดูมีอะไรอะอะไรคือรวยของของพี่อะ
เออ หนึ่ง
มึงพิมพ์ไปดิว่า show your แบบ garden true garden อะไรเงี้ย
นี่กูถามเลยทำไงให้มีหนึ่งแสนล้าน how to have นี่กูถามกูถาม
เออ
อะไรมึง garden อะไรอ๋อขายขายสัตว์มันขายสัตว์ผักไม่ได้ขายขนาดนั้นแต่เป็นสัตว์
อ๋อ ซาด
สัตว์ขโมยไม่ได้เอ้ยหรือหรือขโมยได้วิวได้อย่างเดียวแต่ว่าขโมยไม่ได้แม่งเอ้ยเราทำไงดีอ่ะกูทำให้เขางงๆดีกว่ากูขโมยพริกบ้านเขาก่อน <laughs> เด็ดพริกมาดินี่กูเด็ดพริกมาดิ
เดี๋ยวแป้งจอยจอยจอยนี่มาได้ปะ
ไหนจอยอะไรมาจอยอะไรมา
กูว่าอันนี้มึงอันนี้หนักกว่าอันนี้หนักกว่าเมื่อกี้อีก
จริงเหรอ
กูขอเข้าตามกูขอตามหน่อยกูขอเข้าตามหน่อย
อันนี้หนัก หนักกว่าเมื่อกี้
เอาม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 าทุกคนเข้ามาไหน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 มีอะไรมีอะไรโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยกูอยากเข้าให้ได้เลยอะอยากเข้าเลยอะแล้วนะกูพยายามกูพยายามโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยมันใหญ่มากเลยอะ
คือ มึงดูดิโอ้โหมันแบบชีวิตกูไม่เอาอะไรแล้วอ่ะไม่เอาอะไรแล้ว
โอ้ ย ดูมันมันล้นไปฝามาข้างเลยอะบ้าไปหรือเปล่ามึงลองเด็ดมาสักอันดิเด็ดมาสักต้นสิ
มันเกิดมัน มึงบ้าไปหรือเปล่า ไม่นี่ Robux จ้ะ
อ้าว
อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยมึงปาอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ ยเฮ้ยกูเข้ารุ่นแล้ววะเฮ้ยกูมาแล้ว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 กูมาเยือนแล้วเดี๋ยวมารับน้องกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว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  มาเยือนมาเยือนมาเยือนนี่กูมาเยือน ไอ้กล้องเข้าได้ปะ
จอยจอยมาแล้วจอยมาแล้วจอยรออยู่รออยู่รออยู่
นี่ไง อุ้ยสองสองอุ้ยสองพันล้าน
ทางนี้กันได้ก็คือทางทางสวนกูได้แหละ
เออกูกูคือคืออ่ะกูใช้วิธีการชาวภูมิปัญญาชาวบ้านกูปีนต้นเขาก่อน
โอ้ยอัน
ดูภูมิใจ
โอ้นี่ปะนี่
นี้กูว่ากู
จัดอะ
ปะนี่ปะ
กูกูขโมยไปสักดอกมันก็ไม่เอะใจไงกูกู
เออจริงคือมันคงจะแบบไม่ได้สนใจหรอกว่าถ้ามันจะหายไปดอกแต่มันถ้าถ้ามันหายทั้งบ้านนั่นแหละ
มันเล่นเฮียอะไรกันกูชีวิตมึงไม่เอาอะไรแล้ว
แล้วมึงทำอะไรขนาดนั้นน่าสงสัยจริงว่าคนดูเขาทำมันฟาร์มกันขนาดไหนวะ
คือทุกคนมาทำอย่างนี้ได้จริงๆหรอมันแบบมันถึงขั้นนี้ได้เลยหรอ
เออมันได้ขั้นนี้เลยเหรอ
คนละดอกสองดอกวุ๊บแดะ ได้ละอิ่มอร่อยเอ้ยก็เข้าไปแล้ว
เออไม่รู้สึกหรอกอุ้ยกล้องมาแล้วกล้อง
อุ้ยมาแล้ว
แล้วก็
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รังแก Roblox
ในการดับมัน <laughs> จริงๆเนี่ยเนี่ยมึงเอาดอกใหญ่ๆอ่ะให้มัน
โอเค
เนี่ย
แบบให้บ้านมันล้นๆอ่ะเออมันมั่นนัก
ประเด็นนี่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 สิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้านไอ้สิบเจ็ดล้าน
กลัว burning bud อ่ะที่มันเป็นดอกไม้สีรุ้งอ่ะนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
กูเอาสีส้มกูเอาสีส้ม
เออเออ
กูดอกไม้สีรุ้งกูดอกไม้สีรุ้งอ่ะกูอยู่เอา
กูเอาสีส้มข้างหลังกู
ของมึงอันเดียวกันของมึงดีกว่า
ค่ะกลัวข้างส้มกลัวข้างส้ม
กูสิบสี่ล้านกูสิบสี่ล้านสิบสี่ล้านสิบสี่ล้านอะ
โอเค
ของของกูสิบเจ็ดล้านกูสิบเจ็ดล้าน
หนึ่งสองสาม
สองสาม ปังเอาผิดผิดดอกวะเนี่ยกูสัตว์แล้วมึงนะเอาใหม่เอาใหม่กูดอกนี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 ่
เร็ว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 
หายเลยดอกบ้านมึงอย่าอยู่เลยอุ้ยดูดิมาโชว์ของหน่อยดีกว่าโอ้
ขอ
อุ้ยเลิศเลยล่ะ
โอ้โห มึงดูของกูสิมึงดูของ
แล้ว
<laughs> อุ้ยเลิศเลยล่ะ
กู
กูหาแป๊บของกูอยู่ไหน
เฮ้ยกูขอตัวได้ปะ
ก
<laughs> อุ้ยูเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
ขอตัวได้ปะ
ทำไมมันดูไม่กระเดือกกระโดดอะไรเลยแบบไม่นะแกเอา
ทำไมเขาเขาดูไม่ได้ไม่ได้แบบ
เออ
จริงๆนะมึงโดดเด็ดให้มันล้นๆน่ะกูว่าก็เสียความมั่นใจไปเยอะแล้วแหละจริงๆ ไม่ไม่ต้องเน้น
หายหายไปละ
โอ้โห
ราคาหรอกแค่เด็ดให้มันบ้านมันล้นๆน่ะ <laughs> ว้ายออกเกมเลยอะไรอ่ะ
ออกเลย
อะไรอ่ะอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูไปดูเป็นประเมินไปประเมินราคาดีกว่าถ้ากูขายทั้งหมด
เฮ้ยขอขอไปขายดิขอไปขายดิขอไปขายดิ
inventory จะได้เงินเท่าไหร่วะแต่กูก็จะไม่เหลือของให้แบบไอ้นี่เลยอ่ะอ่าอันนี้เท่าไหร่นี้เท่าไหร่นี้เท่าไหร่
โอ้ เฮีย
อ่า
อุ้ย <laughs> บังกันหมด
เสียความมั่นใจไปแล้วกูมีดับมั่นไป
เออ
เออ
หลายคนแล้วพวกกู
เออดับมั่นอ่ะวันนี้วันดับมั่นอ่ะคืนแห่งการดับมั่น
เออ
นะคะใครไม่อยากโดนดับมั่นนะ
ใช่ค่ะน้องๆที่แม่หนูดับมั่นก็อย่าเผลอโชว์ผักให้ต่อหน้าพี่ๆแล้วกันนะคะ <laughs> อุ้ยเนี่ยแต่ว่าแต่งตัวชุดนี้แล้วมันน่ารักขึ้นเลยดูเป็นผู้เป็นคนมากเลยอะจากผมเดิมอะ
ดีเคคอลเลคชันใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นคอลเลคชันใหม่ของพี่แป้งนะคะเสื้อแป้งบอยออกมาสามลายเลยนะคะก็อย่าลืมไป ซื้อกันได้นะคะ แล้วอาทิตย์หน้าก็จะมีออกสีใหม่ๆมาเพิ่มด้วยอย่าลืมติดตามแล้วก็เข้ากลุ่มกันนะจ๊ะราคาห้า Robux เท่านั้นเองค่ะ เย้
เย้ห้า Robux ถ้วน
เย้ ฮัลโหลมา
จริงค่ะ เอาไงต่อดีพวกเราชมรมคนดับมั่นเราจะดำเนินงานต่อ
ได้มา
เราไปเดี๋ยว
ไหมคะ
ทำได้ใช่ไหม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหาดับมันให้เดี๋ยวกูหา
ได้ค่ะได้
เออได้ได้
ดับมันให้
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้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 
พี่แป้ง
นะ
จอยมาสิ
ฮะไหนไหน
ค่ะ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 
อันนี้กูว่ากูว่าอันนี้มันหนักกว่าอีกกูเจอเคยเจอกันมาอีก
หนักกว่าอีกเหรอให้เห็นก็อยากรู้แล้วว่าขอเข้าตามนะคะ
จริงเหรอไหนวะ
ตื่นเต้น
โอ้
แป้งเข้ามานะ
ยกูพี่แป้งมึงต้องรีบเข้าไปละ
เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่แป้งอันนี้แบบมึงมึง
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงได้วีละมึงมึงมึงแบบชมรมคนชอบดับมันเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
เอาออกเลย
เอา
โอ้ยกูเข้ากูเข้าไปกูเข้าอ๋ออ๋อโอ้โห
อะไร เอาอะไรวะโถ่เอ้ยเหมือนมันรู้อ่ะ
หรือมันรู้ มึงละแท่งอะไรใครปลูกอะไรขึ้นฟ้าวะ
โอ้ยมันจะถึงพระอาทิตย์อยู่แล้วอ่ะน่ะบางคนมันเฮ้อมันเฮ้อโอ้เฮ้ออย่างเงี้ย
ไม่อันนี้อันนี้เฮ้อ
เฮ้อ มันเฮ้อ
เออเฮ้ย
โอ้เอ๊ะอุ้ยอะไรแดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีมีความแบบรู้สึกแบบโหลดโหลด
เออโหลดโหลดอุ้ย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 คิว garden เนาะอ๋อคิวอ๋อภูมิใจใช่เปล่าอุ้ยเนี่ยอุ้ยสีลุงอันเนี้ยสีลุงอันเนี้ยเฮ้ยกูกูปีนก่อนเลยกูปีนบ้านมันก่อนนะอีวิชาดับมั่น
โอ้ โอ้ยอะไรวะเฮ้ย ไม่ใช่ปราณดับมั่นกระบวนท่าที่หนึ่งปราณดับมั่น
วิชาดับมั่น เออปราณดับมั่นรอแป๊บกูปีนขึ้นละอุ้ยนี่นี่เล็ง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 แล้วเล็งแล้วถุงต้น
ไอ้มัน อันนี้อันนี้
อันนี้แหละสีลุง ปัง
อุ้ย
ทันทันทันกูทันกูทันเย้
ปราณดับมั่น
ปานดับมั่นอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่พี่เอาอะไรไปหรอคะ พี่เอาเห็ด
<laughs> กูเห็น
เห็ดไม่อยากให้มันขโมยสัตว์เลี้ยงได้แบบกูอยากจะดับมั่น
เนอะถ้าคนจะเลี้ยงนั่นนี่กูดับมั่นเลยนะดับฉ่ำเลยนะ
เออ
ไม่มีให้ขโมยอีกทำไมอยากดับมั่นแล้ว
เอองั้นทีมดับมั่นของเราก็คงต้องจบแต่วันเพียงวันนี้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในดับมั่นรอบหน้านะคะแฮชแท็กทีมดับมั่นแฮชแท็กพวกเราไม่ยอมแพ้แฮชแท็กพันท้ายนรสิงห์นะคะไว้เจอกันนะทุกคน
ใช่ค่ะ คือ
กดไลค์ด้วย
ถ้าใครถ้าคุณเจอพบเจอคนมั่นนะคะสามารถส่งพวกเราไปดับมั่นได้เลย
คลิปแห่งปี ใช่ค่ะสามารถที่จะส่งลิงก์หรืออะไรก็ตามให้มาดูได้นะคะทีมพวกเราจะไปดับมั่นให้ค่ะเจอกันค่ะพวกเราทีมดับมั่นบ๊ายบาย ทินกรศูนย์หนึ่งเก้าหมื่นเก้าพันล้านไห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 นคนไทยเหรอบ้านคนไทยเหรอไหนอะอันไหนอะนี่หรอเฮ้ยเฮ้ยใช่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิดได้หมื่นล้านอันนี้สิบอันนี้อะไรหมื่นล้านเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออหมื่นล้านเลยมึง
ขอขอดูแป๊บขอดูแป๊บขอดูแป๊บมีอันอื่นปะอันนี้ห้าร้อย
สองพันล้านห้าร้อยล้านหมื่นล้านเยอะสุดละ
อุ้ยนี่อะไรสามหมื่นอะไรอะไรคือสามหมื่นอะ
โอ้ยโอ้ยสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นอะไรอ่ะ
อะไรคือสามหมื่นอะอะไรคือสามหมื่นอะ
อะไร มึงยังดับมันไม่จบอีกเหรอ
เอ้ยไม่จบกูเมื่อกี้กูเจออะไรสักอย่าง
เอ้ยสามหมื่นไอ้สามหมื่นวะ
เอออะไรสามหมื่นอะ
เอ้ยสามหมื่นต้นข้างต้นข้างๆปะ
เออหรือบ้านข้างๆวะไม่ใช่อะบ้านนี้ไม่มีทางหรอก
ไม่ใช่
นี่นี่เมื่อกี้กูสแกนอะไรเจอสามหมื่นล้านไม่รู้อะ
เอ้ยไอ้ใช่ใช่ไอ้ต้นเหลืองๆปะต้นเหลืองๆเล็กๆอ่ะหันหลังอ่ะ
เอานี่หรอไม่ใช่นี่มันไข่นี่มันไข่
ไม่ใช่เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อไอ้ต้นที่อ๋อที่มันเป็นไอ้ต้นเล็กๆซอยอีกทีนึง
อ๋อมันมันอยู่มันอยู่ซ้อนข้างในมันอยู่ซ้อนข้างใน
อ๋อ อ๋อ
เออ
เฮ้ยมองหน้าแล้วนี่กู ปัง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
<laughs> หมดบ้านหมดบ้านมึงมองหน้ากูไว้มึงมองหน้ากูไว้
มันมันไอ้พวกมัน
ดับมั่นดับมั่นหายหายหายหมดความสวยงามหมดความสวยงามนี่เอามาแล้ว
มึงอยากให้มึงอยากให้มันช้ำใจป่ะมึงถือที่มึงขโมยมันมามึงถือที่ขโมยมันมาใช่ไหมแล้วมึงไปตรงกลางที่มันเป็นเหมือนหม้ออ่ะมึงเห็นปะไปตรงกลางที่มันเป็นหม้อเป็นหม้อหมูนั่งอ่ะแล้วมึงก็ยัดใส่หม้อไปเลยอ่ะมึง
เออ
มัน
กดเอียมันจะใส่หม้อลงไป
มันคือหม้อทำอะไรอ่ะ
ไปทำอาหารจ้ะ
แต่มันดูไม่สะทกสะท้านเลยอะอะไรวะ
ไม่มองเลยอะอะไรอะมันภูมิใจกับสัตว์เลี้ยงแหละกูว่าต้นต้นกล้วยนี่ก็คงแบบอืม เอาออกเลยนี่ไงนี่ไงเจ็บใจเจ็บปวดเจ็บปวดเฮ้ยพอใจแล้ว
โอ้